สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นายแว่นลงทุนนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาชวนคุยนะ วันนี้ชวนคุยนะครับ เกี่ยวกับเนี่ยกองทัพรถไฟฟ้าจีนบุกไทยนะ นะครับ เราจะปรับตัวกันยังไงดีนะ เราจะแย่กันหมดไหม หรือว่ามันมีโอกาสอะไรแฝงอยู่บ้างนะครับ เราจะลงทุนอะไรยังไงนะอ่ะก่อนก่อนอื่นนะครับ แนะนำหนังสือเปลี่ยนชีวิตการลงทุนแนว วี ไอ Habit นะครับ หนังสือที่ผมเขียนเองนะ ก็หาซื้อได้ตามร้าน ซี เอ็ด นะครับ หรือว่า บี ทู เอส ในอิน นะครับ หรือว่าหาตามออนไลน์ ซี เอ็ด ออนไลน์ บี ทู เอส ในอิน ได้นะ จริงๆมีอีกเล่มหนึ่งนะ แต่ว่าหายากละ เฟ้นหาหุ้นเติบโตตัวต่อไปนะ อันนี้หายากละ <laughs> นะครับ แล้วก็ผมก็จะมี Discord ทาง Finnomena นะครับ ชวนชวนให้มาสมัครสมาชิกกัน อ่า ปีละ สองพัน นะ แต่ว่าผมจะมีกิจกรรมนะครับ เยอะแยะเลยนะ ก็มีกิจกรรมที่มีสอนสอนลงทุนแบบฟรีด้วยนะนะครับ แล้วก็มีคอร์สลงทุนฟรีนะ แล้วก็จะมีอัปเดตข้อมูลข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะครับ ตามสไตล์ Discord นะ เดี๋ยวดูรายละเอียดใต้คลิปนะ หรือว่าทาง YouTube ก็มีนะ แบ่งแยกกันนะ ต้องสมัครแยกกันนะครับ YouTube ก็เดือนละห้าสิบบาท เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เลี้ยงกาแฟนะ หรือใครจะสมัครสองอันก็ได้นะ หรือถ้าใครไม่สมัครก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน ก็ดีใจแล้วนะครับ อ่ะ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อเนาะ ก็ตอนนี้นะครับ อย่างภาพเลยเนาะ ตอนนี้ บี วาย ดี นะ มียอดขายเท่าไหร่ไม่รู้ ตอนนี้ อ่า ยัง แต่ว่าผมเชื่อว่าอนาคตยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าน่าจะทะลุแสนคันได้ต่อปีนะ นะครับ ตอนนี้รถยนต์ไฟฟ้ายอดขายต่อปี ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเฉียดแสนคันหรือเปล่านะ แต่คิดว่าอนาคตอันใกล้เนี่ยแหละ น่าจะทะลุแสนคัน ทีนี้ตามมาตรการรัฐเนาะ เขาก็จะมีกัน เขาเรียกว่า อ่า ต้องมาตั้งโรงงานนะครับ ต้องมาตั้งโรงงานนะครับ ทำให้จีนแห่ออกมาเพียบเลยนะ ก็มีคนเคยบอกว่าจีนมาตั้งโรงงานเนี่ยมันจะดีไหมนะ ก็ผมว่านะ ถ้าสมมุติว่าอนาคตอ่ะมันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดใช่ไหม อ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ไม่ใช่ทั้งหมดหรอก ทำไมถึงต้องเป็นรถยนต์ไฟฟ้าตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันถูกลงเรื่อยๆไง นะ ในขณะที่สันดาปเนี่ย เอา เอาสันดาปเพียวแล้วกันนะ เรายังไม่พูดไฮบริด แต่จริงไฮบริดน่าจะมีต้นทุนที่สูงกว่าป่ะ นะ แต่ว่าเอาสันดาปเพียวก่อนก็ได้ สันดาป สันดาป อ่า สันดาปเพียวรถยนต์ ไอ ซี อี เนี่ย นะ ต้นทุนการผลิตเนี่ย ผม ผมไม่แน่ใจว่ามันถูกกดมานานแล้วไง คือได้ ได้เต็มที่เท่านี้หรือเปล่า ลีนนะ เพราะโตโยต้าเขาจะลีนทุกปีใช่ไหม เออ ตรงเนี้ย มันจะกดลงไปได้อีกไหม อ่า อันนี้เป็นคำถามที่หนึ่งนะ คำถามที่สองคือ มัน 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 มันต้องปลดปล่อยคาร์บอนแน่นอน ถูกต้องไหมครับ ยังไงก็ต้องปลดปล่อยคาร์บอน <laughs> นะครับ ตรงเนี้ยเราจะแก้ปัญหายังไงนะ เพราะว่าอนาคตโลกเราจะไปสู่การไม่ปลดปล่อยคาร์บอน เป็นกรีนนะ แล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ที่เข้ามานะ แล้วก็ราคาน้ำมันเนี่ยผมเชื่อว่ามันมีแต่จะแพงขึ้นนะ เพราะว่า แต่ก็อันนี้ผมเป็นความเห็นส่วนตัวนะ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ข่าวว่ามีการขุดเจาะน้ำมัน นะครับ เพราะว่าเขาอาจจะกลัวกันมาของ พลังงานรูปแบบใหม่ นะ ไม่ไม่ค่อยได้ข่าวนะครับ สมัยก่อนจะมีข่าวว่าซื้อหลุมนู้นหลุมนี้แหล่งนู้นแหล่งนี้ อะไรอย่างเงี้ย แต่ก๊าซธรรมชาติเนี่ยจะยังพอมีอยู่ผมไม่แน่ใจ แต่ว่า น้ำมันเนี่ยผมไม่ค่อยได้ข่าว ฉะนั้นผมคิดว่าต้นทุนพลังงานยุคเก่าเนี่ย คือต้นทุนของเครื่องยนต์ยุคเก่า พลังอย่าใช้คำว่ายุคเก่า ยุคดั้งเดิม <laughs> เออใช้คำว่ายุคที่เราใช้กันมาแล้วกันนะ ต้นทุนพลังงานยุคเดิม อ่าต้นทุนของเครื่องยนต์ยุคเดิม นะครับ ผมเชื่อว่ามันจะเริ่มสู้ ยุคใหม่ไม่ได้อ่า ใช้คำนี้กันแล้วกันเนาะแต่บางคนบอกว่าเอ้ยยุคใหม่มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์กรีนจริงๆนะอ่าอย่างเช่น อ่าแบตเตอรี่มันก็จะมีพวกสารอะไรต่างๆใช่ไหมแต่ว่าอ่าผมคิดว่าแบตเตอรี่ต่อไปอายุการใช้งานจะยาวนานขึ้นนะครับมันมันมีผมอ่านข่าวเร็วๆเนี่ยเห็นว่า อายุการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าอาจจะแบบได้เป็นล้านหลักล้านกิโลไง เออนะครับก็มันก็จะช่วยลดมลพิษส่วนหนึ่งแล้วก็มีการรีไซเคิลได้ นะครับแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนวัสดุเป็นแบตเกลือนะเป็น โซเดียมคลอไรด์หรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเป็นแบตเกลือแล้วกันซึ่งคำว่าเกลือเนี่ยมันก็เป็นออกแนวออกแนวไม่ใช่โลหะหนักแล้วกันเนาะอืม ก็น่าจะช่วยตอบโจทย์ด้านมลพิษได้ระดับหนึ่งนะซึ่งเทคโนโลยีก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปแต่ประสิทธิภาพจะสู้กับแบตลิเธียมได้ไหมนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมเชื่อว่าถ้าอีกหน่อยกรีนกันหมดเนี่ย มันก็ต้อง ไม่งั้นโลกเราก็จะลำบากเนาะลูกลูกเราก็จะแบบ ลูกหลานเราอะนะก็จะอยู่ลำบากเพราะว่าอุณหภูมิอะไรก็ทุกอย่างตอนนี้มันโลกร้อนใช่ไหมครับมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยใช่ไหมครับ อ่ะทีนี้ ถ้าสมมุติว่าประเทศไทยเนี่ย ไม่ตั้งไม่มีการตั้งรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศนะต่อไปอ่ะถ้าสมมุติรถยนต์ไฟฟ้า รถยนต์สันดาปถูกลดลดการใช้ลงเหลือครึ่งนึงแล้วเราไปใช้รถยนต์ไฟฟ้าอีกครึ่งนึง เราต้องไปนำเข้ารถยนต์ ไฟฟ้าจากต่างประเทศเข้ามาใช้อ่ะ ถึงตอนนี้มันจะแย่ขนาดไหน จริงไหม <laughs> ลองคิดดูนะต้องไปนำเข้าจากอินโดนีเซียเวียดนามหรือเปล่าถ้าเขาไปตั้งที่อินโดนีเซียเวียดนาม แล้วรถยนต์สันดาปก็กำลังการผลิตก็ต้องลดลง ถึงตอนนั้นเราจะแย่ขนาดไหน นะครับ ไม่รู้อาจจะไม่อาจจะไม่แย่ก็ได้ผมไม่รู้ไง <laughs> อาจจะไม่ได้แย่หรอก ก็เราก็นำเข้ารถมาก็ดีสิเราไม่ต้องมาผลิตเองนะโรงงานก็ไม่ต้องมีมลพิษก็น้อย เออเรานำเข้ารถเรามาใช้จากอินโดนีเซียหรือว่าจากเวียดนามมาใช้จะดีกว่า หรือจากมาเลเซียอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้กลับกันก็คือตอนนี้ไทยจะเริ่มส่งออกรถยนต์ไฟฟ้าละแต่ว่าในนามจีนนะคนก็บอกว่าเออแล้วเราจะได้ประโยชน์สักแค่ไหนกันเชียวเราเป็นทัวร์ศูนย์เหรียญ แต่ก็อ่าถ้าตาม บี โอ ไอ เขาก็จะต้องให้จ้างใช้ชิ้นส่วนในประเทศไทยเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็น น่าจะเป็นขั้นต่ำป่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็การจ้างงานก็ต้อง เอาคนไทยเยอะกว่าคนต่างชาตินะอันนี้ก็ต้องดูติดตามดูกันไปเนาะว่ากฎกฎที่เขาออกมามันจะทำได้เข้มงวดแค่ไหนนะครับเป็นเราเป็นหน้าที่พวกเราต้องเป็นหูเป็นตาช่วยกันนะอย่าให้จีนเข้ามายึด มากจนเกินไปนะอ่ะทีนี้ถ้าเรามาดูก็เป็นคำถามใหญ่แล้วกันว่าถ้า ถ้า รถยนต์ไฟฟ้าไปตั้งที่ต่างประเทศแล้วเราต้องนำเข้ามาใช้ อย่างเงี้ยเราจะแย่ไหมทีหลังนะอ่ะทีนี้มีอันนึงนะนี้ก็ขอขอบคุณคนที่รวบรวมมานะครับก็จากเว็บไซต์คาพอดีตัวมันเล็กนิดนึงนะแต่ขอขอขอบคุณมากนะครับที่รวบรวมมาแต่ว่าจริงๆมันเป็นข้อมูลที่เปิดเผยโดยสำนักงานสภาพัฒน์ ธนาคารเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ เป็นข้อมูลที่เปิดเผยอยู่แล้วนะก็เขาบอกว่ากำลังการผลิตที่มาตั้งโรงงานเนี่ยอย่าง บี วาย ดี เนี่ยแสนห้าหมื่นคันต่อปีนะ ฉางอัน อ่า หนึ่งแสนถึงสองแสนคันต่อปี เอ็ม จี หนึ่งแสนคันต่อปี Great Wall Motor แปดหมื่น คันต่อปีนะครับตามภาพเลยเนาะ Anion ห้าหมื่น คันต่อปีแล้วก็ Neta สองหมื่น คันต่อปีนะ อ่ะตอนเนี้ย Neta เริ่มลดราคาละ นะครับผมว่าคนที่จะซื้อรถ อ่าประมาณ Eco Car ละกันก็อาจจะต้องคิดนะครับว่าเฮ้ยเราจะไปซื้อรถไฟฟ้าดีไหมมันถูกลงเยอะเลยเหลือแค่ สี่แสน กว่าบาทเองอะไรเงี้ย นะครับแล้วก็อย่างที่ผมเคยพูดในคลิปเก่าๆว่าต้นทุนการเดินทางของพวกเราก็จะลดลงนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมีการวางแผนนะว่าเราจะทำยังไงนะครับการขายตรงขายต่ออะไรก็ผมผมก็ ผมขอใช้เป็นคำทำนายก็แล้วกันว่าผมว่าการขายต่อก็จะไม่มีปัญหาในอนาคตเพราะว่าแบตเตอรี่ที่ ถูกลงทำให้เราสามารถ swap แบตเป็นแบตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้บางคนใช้รถยาวๆเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นะครับแล้วเรื่องประกันที่ที่ที่เป็นปัญหาว่ามันแพงมันแพงนะ ก็ผมเชื่อว่าจะหายไปเพราะว่าแบตมันถูกลงอ่ะทำไมเขาจะต้องใช้ทุนประกันสูงๆล่ะ นะครับราคาประกันรถยนต์มันก็จะถูกลงนะครับแล้วก็ อ่าเรื่องการจมน้ำแช่น้ำอะไรก็ตอนนี้เนต้าเขาก็กำลังพิสูจน์อยู่นะ <laughs> ไม่รู้ว่าเอาขึ้นจากน้ำแล้วจะขับได้ป่ะนะ <laughs> แต่ถ้าถ้ามันขับไม่ได้เขาคงไม่กล้าทำนะผมว่านะโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันผมก็ชวนคุยเรื่องสนุกๆเป็นแนวคิดแล้วกันว่าเออถ้าเราปล่อยให้ เขาไปตั้งโรงงานที่ประเทศอื่นมันจะดีจริงไหมหรือว่ามันจะหรือว่ามันจะดีจริงก็ผมก็ไม่ได้เถียงอะไรนะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงตอนนี้คือมันมามาตั้งที่ไทยซึ่งผลกระทบก็มีแน่นอนเพราะว่า พวก อุตสาหกรรมดั้งเดิมก็อาจจะมีผลกระทบแต่ว่าเราก็ต้องดูผลต่อจากนี้ไปหลังจากที่ประเทศไทยเริ่มส่งออกรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น นะครับเริ่มไม่นำเข้าชิ้นส่วนเริ่มใช้ชิ้นส่วนในไทยตามกำหนดการที่ บี โอ ไอ เขาแจ้งมากขึ้น เริ่มจ้างงานใหม่ๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องติดตามกันไปนะอย่าไปคิดว่าเขาจะมาดีอย่างเดียวนะครับเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะที่ทุกคนช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับ อย่าให้เขามายึดประเทศเรานะครับต้องช่วยกันนะครับก็อย่าลืมนะครับ สนับสนุนกันได้นะครับ หรือว่าเลี้ยงกาแฟหรือสมัคร Discord ได้นะครับ สวัสดีครับ